ขอกล่าวสวัสดีพ่อแม่พี่น้องที่น่ารักทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่รายการสารานุกรมคนชอบหนังอีกครั้งนะครับผม วันนี้จะมารีวิวอนิเมะที่ไม่ควรตัดสินจากการดูเพียงแค่3ตอนแรก และมีพล็อตเรื่องตั้งแต่ ตอนที่1เปิดมาได้น่าสนใจจนอยากตามอ่านมังงะต่อกับ ผมน่ะ เลิกเป็นผู้กล้าแล้วครับ ใช่ครับช่วง3ตอนแรกน่าเบื่อครับ ทั้งที่5นาทีแรกของตอนที่1น่าสนใจมาก แต่นั่นก็เป็นแค่ความคิดของเด็กที่ชอบแนวพระเอกเทพและต่อสู้ไม่เน้นเนื้อเรื่อง ผมคิดต่างครับตั้งแต่ดูตอนแรกเลยครับถึงตอนที่3คือดูเสร็จเนี่ย และนั่งอ่านคอมเมนต์เนี่ยใน Bilibili เนี่ย ส่วนใหญ่ไปทางเบื่อๆและ เดาได้เลยว่านั่นคือเด็ก นะครับผมเพราะด้วยการที่ตัวเรื่องช่วงแรกเนี่ยมันเอาแต่นั่งคุยและเดินเรื่องได้อืดอาดมากแต่ผมเข้าใจครับว่าทำไม เรื่องดำเนินแบบนี้แต่ พวกเขาก็ไม่ผิดครับคนเรามันชอบแนวอนิเมะไม่เหมือนกัน ชอบ เส้นเรื่องการดำเนินเรื่องไม่เหมือนกัน ผมสนุกกับการที่เขาเน้นพูดคุย มากพอๆกับการที่เขาต่อสู้เลยแถมเดินเรื่องช้าเพราะว่าเขาอยากให้เราได้เข้าใจในตัวละครต่างๆมากขึ้นถึงจะไม่ถึงขั้นอินแต่ถือว่าดีในระดับหนึ่งถึงขั้นเพลิดเพลินจนหยุดดูไม่ได้โดยส่วนตัวตั้งแต่ตอนที่1ถึง12เนี่ย ไม่มีตอนไหนเลยครับที่ผมเบื่อแต่ที่พูดแบบนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า จะเป็นเมคที่ดีมาก ในระดับที่แบบ ขึ้นหิ้งได้เลย แค่ดีในระดับที่พอประมาณ เพราะว่าการแพนกล้องกับการใช้ภาพนิ่งมันดูเหมือน เมะทุนต่ำนิดนึง ทั้งที่ลายเส้นเนี่ยสวยสวยมากนะครับการลงสีก็ยอดเยี่ยมเลย ติดแค่แอนิเมชันการขยับมันใช้น้อยเท่านั้นเองครับการนำเสนอในด้านภาพและกล้องเนี่ย ดูแล้วขัดใจหน่อยนึง แถมช่วง3ตอนแรกบางคนอาจตีความว่าเป็นเมะที่เดาทางง่ายๆเนื้อเรื่องธรรมดา ซึ่งใช่ครับผมก็คิดแบบนั้นเหมือนกันนะคิดแบบนั้นเหมือนกันนิดหน่อยนะครับนิดหน่อยแต่ที่ทำให้ผมเปลี่ยนความคิดและยกย่องเลยคือพล็อตเรื่องเนื้อเรื่องแก่นเรื่อง ปมอดีตตัวละครและ character ที่แสนจะธรรมดาเห็นได้ทั่วไปแต่ดันทำให้เมะดูมีมิติและเสน่ห์มากๆครับ ถ้าใครทนดูถึงตอนที่4หรือตอนที่5เนี่ยคนที่ชอบแนว พูดคุยมาตั้งแต่ตอนที่1เนี่ยดูถึงตอนที่4เนี่ยจะค่อนข้างถูกใจและอยากรู้อดีตและปมตัวละครมากขึ้นแน่นอน ถึงจะมีการย้อนอดีตเยอะไปแต่ เฮ้ย ย้อนอดีตได้ไม่แย่นะครับแถมน่าสนใจด้วยไม่น่าเบื่อเลยนะครับคือเข้าจังหวะ กับ การเล่าได้ดีมากๆแถมเราอยากจะรู้อดีตอยู่แล้วด้วยนะครับถือว่ามาถูกจังหวะจริงๆมันเป็นเสน่ห์ เลยก็ว่าได้ครับปมตัวละครเรื่องนี้มีมิติเพิ่มขึ้นเยอะมากๆใครที่บอกว่าน่าเบื่อไม่ชอบการต่อสู้ นะครับการต่อสู้มันน้อยเหมือน20นาทีดู5นาทีอย่างเงี้ย ก็ไม่ผิดครับ แต่แอคชั่นก็สนุกอยู่นะ แต่ด้วยตัวที่อนิเมะเนี่ยตัวเขาเนี่ยเน้นเนื้อเรื่องกับเป้าหมายของตัวละคร ถึงแม้มังงะจะไปทางหวานๆเปิดฮาเร็มแต่เนื้อเรื่องก็ยังน่าสนใจอยู่ดี ผมมองว่าคนพวกนั้นเนี่ยคงดูแต่เมะแนวต่อสู้ที่เนื้อเรื่องช่วงแรกเนี่ยมันเข้มข้นมากๆมาแน่ๆ จึงได้ไม่สนุกกับเมะ ช่วงต้นแผ่วๆช่วงกลางสุดแสนจะดีขนาดนี้ ช่วงท้ายถือว่าได้ใจไปแน่นอนครับไม่ได้ว่านะครับว่าผิดนะครับ แค่ผมมองว่าคนเราเนี่ยชอบเมะต่างกัน นะครับแถมบางคอมเมนต์ใน Bilibili ก็ผมมองว่ามันดูเด็กไปด้วยซ้ำนะครับบางคนทั้งที่ตัวละครเนี่ยออกแบบได้น่าสนใจมากเลยนะครับแถมเรายังเห็นอะไรได้ไม่ชัดเจนขนาดนั้นก็ตีความไปซะแล้ว นะครับผมซัคคิวบัสที่ออกแบบมาเหมือนเอลฟ์ ออกแบบมา เข้าใจผิดอะแต่ดูดีนะทั้งที่เอลฟ์เหมือนเอลฟ์มากเลยครับแต่เป็นซัคคิวบัส คือ มันดูดีอะมันทำให้เราเข้าใจผิดคิดว่าเอลฟ์กลายเป็นว่า มันเป็นซัคคิวบัสแล้วมันดูดีเว้ย ทั้งผมขาวเมลเนสที่นึกว่าผู้หญิงนะครับที่แท้กับดักเว้ย แถมตัวละครซัคคิวบัสก็ทำให้ผมเนี่ยลงเรือ ชาตีน่าแล้วด้วย <laughs> นอกเรื่องนะครับอันนี้โทษทีแถมตัวเนื้อเรื่องเองก็เหมือนจะชิวๆนะกลายเป็นว่าดูไปเรื่อยๆเฮ้ย มันค่อยๆตึงเฉยเลยว่ะ ตึงขึ้นจนแบบไม่รู้ตัวเลยว่ามันจริงจังตั้งแต่ตอนไหนวะเพลินมากๆเพลินมากจริง และผมบอกว่า แรกๆเนี่ยเหมือนไม่อินกับเนื้อเรื่องมากนักพอดูเรื่อยๆเริ่มอินจนติดแจต้องหามังงะอ่านเลยทีเดียว อินจน เมะตอนที่12เนี่ยตอนที่พระเอกถูกปลดปล่อย ได้ชีวิตนะครับ ได้ใช้ชีวิตแบบตามใจ อยากจริงๆเนี่ย คือเรายิ้มตามเลยเว้ยยิ้มตามเลยนั่นน่ะ ใครไม่อินก็ไม่เป็นไรครับผมไปในทางที่ค่อนข้างอินแล้วอ่ะ ส่วนพล็อตเรื่องก็ช่วงต้นน่าสนใจพอนะครับพอสมควรเลย พอเข้าสู่ เนื้อหาช่วง3ตอนแรกเนี่ยผมมองว่าเนื้อหา เนื้อเรื่องของเมะเรื่องนี้เนี่ยมันพล็อตทั่วๆไปครับพอจบตอนที่3ขึ้นตอนที่4และเข้าสู่ตอนที่5เนี่ยโอเคครับน่าสนใจและเริ่มไม่ธรรมดาแล้วแถมตอนย้อนอดีตคือเฮ้ย เหมือนได้เห็นการเติบโตความเป็นมาของตัวละครที่ต้องผ่านอะไรมาบ้าง ตลอดระยะเวลาที่ตน ใช้ชีวิตมาเนี่ย ที่ยาวนานมากๆเนี่ยได้เห็นพัฒนาการด้านต่างๆมากมาย คือมันน่าสนใจอ่ะใครบ่นว่าย้อนอดีตเกือบทั้งตอน ไม่ก็ทุกตอนเนี่ยคือพวกคุณไม่อินครับแล้วก็ไม่ได้ enjoy แล้วก็ไม่ได้เข้าใจในสิ่งที่เขาจะสื่อมากเท่าไหร่ผมว่า ไม่ก็น่าจะกดข้ามรัวๆแน่ๆนะครับก็ลองเปิดใจดูการเติบโตของตัวละครน่าสนใจเหมือนกันนะเรื่องนี้แถมใครงง ผมตีออกมาเป็น3ประเภทคือดูแต่ไม่ครบทุกตอนกับดูครบทุกตอน และอ่านทุกประโยคจริงๆกับไม่เข้าใจเลยสักนิดทั้งๆที่ตัวเมก็อุตส่าห์เล่าช้าๆให้เราได้เข้าใจแท้ๆ ผมแบ่งคนพวกนี้มาเป็น3ประเภทก็คือคนที่งงนะครับกับคนที่ไม่งง นะครับ นั่นคือคนที่งงครับคนที่พวกไอ้2ประเภทไอ้สอง คือไอ้ประเภทที่1กับประเภทที่3เนี่ย ผมแบ่งออกมาเป็นคนที่งงครับส่วนไอ้คนประเภท ที่2เนี่ย คือดูครบอ่านทุกประโยคจริงๆแต่ก็ยังไม่เข้าใจอยู่ดีนะครับคือ3ประเภทสำหรับคนงงละกันนะ แต่บอกตามตรงนะครับเรื่องนี้เนี่ยทำผมค้างบ่อยมาก ยิ่งจบตอนที่12แล้วอยากรู้ว่าเป็นไงต่อก็ต้องมาหามังงะอ่านอีก ค้างหลายอย่างเลยครับแต่ละตอนช่วงเดือดๆก็ตัดจบแบบละครไทยด้วยคือ อิน นะครับแล้วแม่งตัดแบบได้ค้างคามาก นะครับผมตัดจบได้ค้างคามากอินนะครับแต่ผมก็วิเคราะห์ด้วยว่าตอนต่อไปจะเป็นยังไง บางครั้งก็วิเคราะห์อย่างเดียวจนไม่อินนะครับผมจนผมเนี่ยต้องย้อนกลับไปใหม่ นะครับผมก็นี่แหละครับคือสาเหตุที่ผมไม่อินคือบางครั้งเนี่ยผมไปนั่งวิเคราะห์มากเกินไปนะครับ ไอ้ที่ไม่อินเนี่ยคือช่วง3ตอนแรกจริงๆแต่ว่า ช่วง3ตอนแรกจริงคือผมวิเคราะห์ด้วยมันเลยไม่อินมากนะครับ จากเมะที่หลายคนตัดสินใจว่าน่าเบื่อกลายเป็นเมะที่น่าสนใจและน่าดูเลยทันที นะครับพอเข้าสู่ตอนที่4กับตอนที่5สำหรับผมอยากหาอะไรดูชิวๆนะแต่ไม่คิดว่า จะตึงขนาดนี้นะครับเรื่องนี้แถม ไม่อินไม่ได้หมายความว่าผมเบื่อ3ตอนแรกนะครับแค่เผลอไปวิเคราะห์อะไรมากไปหน่อยเท่านั้นเอง ย้อนกลับไปใหม่คือชิวๆดีครับเอาง่ายๆคือผมอยากให้เรื่องนี้เนี่ยมีภาคต่อมากๆไม่ต้องเปลี่ยนอะไรมากมายครับไม่ต้องเปลี่ยนอะไรเลยแบบเดิมนี่แหละครับ เหมือนสไตล์ เดิมๆอะครับสไตล์เดิมๆเหมือนเดิมทุกอย่างนะครับผมเหมือนกับสลามนั่นแหละครับ เหมือนเกิดใหม่ทั้งทีกลายเป็นสลามซะแล้วอะครับคือคุยเยอะแต่เนื้อหาที่คุยเนี่ยมันเดือดและน่าสนใจ นะครับผมก็พอใจแล้วครับ เป็นเมะอีกเรื่องหนึ่งครับที่ทำให้ผมเนี่ย move on จากการดูซ้ำได้ยากพอสมควรเลย แถมจบแบบนี้เนี่ยไม่ได้แย่เลยครับเป็นการจบที่ดีด้วยซ้ำเราสามารถ คิดได้2แบบคือ เขาจะทำภาคต่อก็ได้หรือไม่ทำภาคต่อก็ได้ จบแบบนี้แหละครับโอเคแล้วที่เหลือก็ตามมังงะเอาก็ได้หรือเราก็มารอรุ้นว่าจะมีภาค2ต่อไหมถ้ากระแสมันดี นะครับ มันอาจจะ กลับมาอีกครั้งก็ได้ ดีไม่ดีอาจจะมีเมะภาคต่อก็ได้นะครับผมให้ tier Triple S หรือ ใช่ครับ Triple S ก็พอนะครับผมก็ Triple S ถึง Triple S บวกเนี่ยคือ tier God ของผมนะ ก็ จะเสียดายหน่อยนะครับถึงจะเสียดายหน่อยก็นะเพราะว่าไม่มีภาคต่อ นะครับก็เลยให้แค่ Triple S นะ แต่ก็นะ tier God ยังไงก็เป็น tier God ว่ามันเป็นทำให้ผมเนี่ยดูรู้สึกว่ามันตึงได้อะก็ อยู่ในระดับที่ tier God ได้เลย แต่ผมก็ชอบเรื่องนี้มากๆนะฮะมากจริงๆ sound เพลงประกอบลายเส้นถือว่าน่าชื่นชมมากเลยนะครับ ก็ไปดูกันนะครับถูกลิขสิทธิ์ใน Bilibili นะ การรีวิวอาจจะไม่ถูกใจเด็กๆสักเท่าไหร่แล้วก็อาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนแต่ถ้าน้องๆอายุมากขึ้น อายุ21เองนี่หว่า ผมอายุ21นี่หว่าก็ไม่ได้อายุเยอะนะ21นี่ก็ยังอยู่ในช่วง วัยรุ่นนะฮะก็ช่วงมหาลัยช่วงแรกๆอะครับช่วงปี3อะ ก็ถือยังวัยรุ่นอยู่นะถ้ายังอยู่มหาลัยปี3นี่ปริญญาตรีปี3นี่ มันก็ยังวัยรุ่นอยู่นะ ใช่ครับถ้าอายุมากขึ้นเนี่ยก็จะชอบแนวเนื้อหาปรัชญา พูดคุยการประชุมมากขึ้นเองอะครับถ้าอายุมากขึ้นก็จะเข้าใจว่าการสนทนาในอนิเมะเนี่ยมันเดือดและสนุกพอๆกับซีนต่อสู้เลย ก็ถ้ามีเสียงรบกวนประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าผมพูดติดๆขัดๆพูด อะไรติดๆขัดๆก็ขออภัยไว้ณตรงนี้ด้วยนะครับผม ก็แมวร้องมาเรียกนะครับมันคงหิวข้าวนะ เดี๋ยวไปให้ข้าวมันก่อนนะครับก็ถ้าผมที่ผมพูดติดๆขัดๆเนี่ยไม่ใช่อะไรครับ ครับผมง่วง <laughs> ผมง่วงครับแล้วก็ต้องให้อาหารแมวด้วย ใจเย็นใจเย็น แล้วเจอกันคลิปหน้า ขอตัวไปให้อาหารแมวก่อน Adios.